เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DMK Gaming อีกเช่นเคยนะครับผมและในวันนี้เราก็มาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ My Friend City กันอีกเช่นเคยนะ สำหรับใครที่ ยังไม่กดติดตามเนี่ยก็ฝากไปกดติดตามด้วยนั่นเองนะครับผมกดไลค์และกดกระดิ่งด้วยนะอ่า สำหรับใครที่อยากเข้ามาเล่นนะครับผมก็โหลดได้ที่ Discord Server เลยนั่นเองนะผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนั่นเองนะผมและในวันนี้ ผมก็จะไปทำงานฆ่าไก่ให้ทุกคนดูนั่นเองนะผมก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมขอไปดูราคาตลาดก่อนนะครับผมจะอยู่ตรงนี้นะข้างหลังผมนี่ อ่าเราก็วิ่งมาตรงนี้เลยนะผมมันจะเป็นอ่าดูราคาตลาดกลางนั่นเองนะครับผมว่าแต่ละอันเนี่ยราคากี่บาทนั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวผมหาไก่ก่อนโอเค ไก่ก็จะอยู่ที่ห้าสิบเอ็ดบาทนั่นเองนะผมก็ ถือว่าน้อยนะสำหรับผมถือว่าน้อยเลยนะ แต่ก็ทำได้นะผมนะ อ่าเดี๋ยวก็ประมาณนี้เนาะสำหรับฆ่าไก่นั่นเองนะผมนี่ อ่าเดี๋ยวผมไปทำงานฆ่าไก่นะผมก็ทับ จี พี เอส ไปได้เลยนะอ่าทับ จี พี เอส แล้วก็ไปที่งานถูกกฎหมายนั่นเองนะครับผมแล้วก็ เลื่อนหาคำว่างานฆ่าไก่นั่นเองนะครับผมนี่ งานฆ่าไก่ก็จะอยู่ประมาณอ่าบนเขานะครับผมนี่บนเขาตรงนี้นะ นี่ก็จะมีอ่าบ้านเยอะๆตรงนั้นนะ อ่าเดี๋ยวเราจะขับอีป๊อปตัวแรงของเราไปเลยนะ ผมบอกเลยนะคันนี้โคตรแรงอ่ะจริง อ่าเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับผมว่างานฆ่าไก่เนี่ยจะทำยังไงทำง่ายไหมนะโอเค อ่าหมอบไปเลยตอนนี้ โอเคครับตอนนี้ผมก็มาถึงการฆ่าไก่เป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะอ่างานฆ่าไก่ก็จะเป็นเล้าไก่แบบนี้เลยนะครับผมนี่ เลี้ยงเยอะๆแบบนี้เลยนะ แล้วก็สามารถวิ่งไปที่เล้าไก่แล้วก็กดปุ่ม N ได้เลยนะครับผมเพื่อฆ่าไก่นั่นเองนะอ่าประมาณนี้นะครับผมนะ เราไม่ต้องไปซื้อมีดหรือไปคราฟมีดเลยนะครับผมเราสามารถมาทำได้แบบนี้เลยเนาะ เราก็จะได้ไก่ติดมือแบบแบบนี้เลยนะครับผมเราก็ต้องวิ่งไปข้างหน้าตรงนี้นะครับผมมันจะเป็นอ่าบ้านเล็กๆอยู่นั่นเองนะมันจะสามารถ แล่เนื้อไก่นั่นเองนะผมเราก็ต้องเอามาแล่เนื้อไก่ก่อนตรงนี้นะนี่ ก็จะมีท่าทางแล่เนื้อไก่แบบนี้เท่ๆเลยนะครับผมมา โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวผมวิ่งไปทำอีกรอบนึงแล้วกันนะครับผมก็ทำไปสักประมาณยี่สิบชิ้นกว่าๆแล้วกันนะครับผมเพราะว่า มันได้เงินน้อยอ่ะนะครับผมก็ไม่แนะนำให้มาทำนั่นเองนะแต่ผมว่ามัน ดูทำแบบง่ายๆอ่ะไม่ต้องไปซื้อมีดไม่ต้องไปคราฟมีดเลยนะ เออแล้วก็มาทำได้นะผมงานภายในเซิร์ฟก็มีเยอะแยะมากมายให้เราทำนั่นเองนะ โอเคเดี๋ยวผมขอทำก่อนแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้ก็ผมได้ทำมาประมาณนึงแล้วนะ ถือว่าเยอะอยู่นั่นเองนะผมเดี๋ยวผมขอกด Y ดูเลยแล้วกันนะครับผมอ่า ตอนนี้ผมก็ทำได้มา ยี่สิบเอ็ด ชิ้นเลยนะครับผมถือว่าเยอะมากนะอ่าเดี๋ยวผมพาไปขายนะครับผมก็ทับ จี พี เอส ไปได้เลย แล้วก็ไปที่สถานที่ทั่วไปจากนั้นก็ตลาดโลกนั่นเองนะครับผมก็ประมาณ สองพัน กว่าเมตรนะก็ส่วนตลาดก็จะอยู่ตรงที่เราดูอ่า ราคาของไก่นั่นเองนะโอเคเดี๋ยวเราขับไปกันเลยแล้วกันนะครับผมอีป๊อปตัวแรงผมขับแป๊บเดียวนะเออแป๊บเดียวจริงๆนะครับผมแป๊บเดียวจริงๆและตอนนี้ผมก็มาถึงตลาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะไปตรงขายไก่เลยนั่นเองรู้สึกว่าจะอยู่ขวามือกับใกล้ๆวัวนะอ่า นี่ไงเจอแล้วนะครับผมก็กดปุ่ม N ไปได้เลยนะตอนนี้ไก่ก็ห้าสิบเอ็ดบาท โอ้โห ยี่สิบเอ็ดชิ้นได้พันกว่าบาทเองนะครับผมเนาะ อ่าประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับงานฆ่าไก่นั่นเองนะ ก็เดี๋ยวผมจะไปอาบน้ำ แล้วกันนะครับผมเพราะว่าหลอดอาบน้ำกับหลอดนอนใกล้หมดแล้ว แต่ก่อนที่จะไปนะผมขอกินอาหารก่อนแล้วกันไว้เดี๋ยว ลงรถก่อน ก็กด Y ไปเลยนะครับผมนี่ อาหารที่เขาแจกผมยังเหลืออยู่เลยนะเออภายในเซิร์ฟเวอร์นี้ก็ สามารถกินอาหารสามารถกินน้ำได้นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะ อ่า เดี๋ยวผมจะไปอาบน้ำกับนอนก่อนละกันเพราะว่า หลอดเนี่ยมันใกล้หมดแล้ว จุดอาบน้ำและจุดนอนเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้เลยนั่นเองนะ มันจะเป็นโอ้ยทำไมกระตุกเดี๋ยว อ่าก็จะอยู่ตรงนี้นะผมใกล้ๆโรงพยาบาลเลยนั่นเองอ่า ห้องขวามือจะเป็นห้องนอนแบบนี้เลยนะครับผมมีเตียงให้เรานอนเลยเนาะแล้วผมมานอนอะไรพื้นเนี่ย อ่าก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์ My Friend City นั่นเองเนาะ ตอนนี้รับทุกหน่วยงานนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหมอตำรวจช่างนะครับผมก็รับทุกหน่วยงานแน่นอนนะสำหรับใครสายหน่วยงานมาทำ มาอ่าสอบได้นะครับผมที่ Discord นั่นเอง อ่า ก็สำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามนะผมก็ฝากไปกดติดตามและกดไลค์ให้ผมด้วยนะ ที่อย่าลืมนะครับผมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนั่นเอง ก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่อยากเข้ามาเล่นนะครับผมลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปเลยนั่นเองก็ไว้เจอกัน อี พี หน้าก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ